สวัสดีครับ วันนี้วัน สงกรานต์นะครับ ก็มา เป็นวัน พักผ่อนที่บ้านนะครับ มาพักผ่อนที่บ้านกับแฟนนะครับ แฟนก็มาบ้านนะครับ วันนี้ก็ได้ทำการ ปลูก ต้นไม้นะครับ จัดสวนดอกไม้เองครับ ก็ซื้อต้นไม้แล้วก็มาจัดสวนจัด ตกแต่งบ้าน ยามอยู่บ้านก็ตกแต่งบ้านตกแต่งช่องนะครับ นี่นะครับ ก็ ไม่รู้จะพอได้หรือเปล่าครับ <laughs> แล้วก็ คิดว่าทำ สุดๆฝีมือนะครับ นี่นะครับ ดอกไม้ต้นไม้ต้นปาล์มต้นอะไรก็เพิ่งมาปลูกนะครับ นี่นะครับ ก็ดูนะครับ เพิ่งทำ ก็ ดูอ้อยเรานะครับ ดูอ้อยเรานะครับนี่ พังกำแพงตอน พ่อปู่บุญเหลือ สิ้นนะครับก็เลยทุบกำแพงก็ยังไม่ได้ทำกำแพงเลย เปิดทางเข้าสวนนะครับ ตอนนี้อ้อยนะครับก็ เริ่มดีแล้วนะครับ เริ่มฟื้น หลังจากโดนหน้าแล้ง แล้วก็ทำให้อ้อยตายนะครับ ตอนนี้อ้อยก็ ฝนตกมาบ้างก็ฟื้นแล้วนะครับ2 เดือนก็คงได้ตัดนะครับเนี่ย นี่นะครับอ้อย เป็นอ้อยกรอบนะครับ พันธุ์ มาจาก ฉะเชิงเทรานะครับ นี่นะครับ ก็สูงแล้วนะครับ3 ไร่นะครับ3 ไร่ที่นี่นะครับปลูกไว้ พอได้นะครับพอได้ นี่ก็อ้อยก็เริ่ม จะเป็นต้นแล้วนะครับ นี่ครับ นี่ไม่ใช่อ้อยน้ำตาลนะครับ เป็นอ้อยกรอบอ้อยบ้านนะครับพันธุ์สีเขียวนะครับ นำมาจากฉะเชิงเทรานะครับ นี่นะครับ อ้อยของเรา ก็ สวยนะครับสวย อีก2 เดือนคงได้ตัดนะครับ อีก2 เดือนคงได้ตัดนะครับ ก็พ่อค้าอ้อยนะครับ ปีที่แล้วก็ลงทุนไปเยอะนะครับ นี่ก็ท่วมหัวแล้วนะครับ อดใจนิดหน่อยนะครับพี่น้องชาวช้าง คงจะได้ นำไปขายให้ช้างนะครับ2 เดือนครับนี่ก็เตรียม ทำที่ผูกช้างนะครับ ทำต้นหลักต้นอะไรไว้แล้วนะครับเนี่ยก็เป็นลมเป็นกอไผ่ ว่าจะเอากอไผ่ออกผมไม่ให้ออกนะครับ เพราะจะได้ล่ามช้างล่ามอะไรด้วย นู่นยาวถึงต้นข่อยนู่นนะครับที่นะครับ ก็ได้ เป็นไทยแล้วนะครับ ได้โฉนดมาแล้วนะครับแล้วก็ ขอบคุณผู้ใหญ่นะครับใจดีที่ช่วย เหลือทุนสมบัติ ในการ จ่ายสวนครั้งนี้นะครับ ขอบคุณผู้ใหญ่นะครับไปยังท่าน ผู้ใหญ่ใจดีนะครับ ที่ช่วยทุนสมบัติให้ สวน เราได้สวนไปได้ด้วยดีครับ นี่ก็ อัปเดตนะครับ นี่ก็ร้านก็ยังไม่ได้ไปเปิดนะครับเพราะว่าไม่ได้ไปทำ ร้าน มีดหมอตะขอช้างนะครับ นี่นะครับ เพิ่งปลูกเมื่อเช้านี้ สดๆนะครับ เพิ่งปลูกเมื่อเช้านี้สดๆ <laughs> นี่นะครับ ก็จะมีต้น ปาล์มต้นอะไรเนี่ยครับ นี่นะครับ นี่หน้าบ้านนะครับ ต้น นะครับ บริเวณบ้านก็ไม่มีอะไรมากนะครับ ก็จะมีต้นทุเรียนบ้างอะไรบ้าง ต้นหูกวางไว้3 ต้นนะครับเกิดทำที่รับแขก ตรงนี้นะครับถ้าว่ามันใหญ่นะครับ
น้ำอ้อยสด ที่รักน้ำอ้อยสด
ฝ่ายน้ำอ้อยสดนะครับ แฟนชื่ออ้อยนะครับแล้วก็กินน้ำอ้อยสดด้วยน่ารักนะเนี่ย
น้ำอ้อยสดอ้อยสดอ่ะ
<laughs> ขอบคุณครับ นี่นะครับ หน้าบ้านนะครับ อันนี้จัดสวนเองแต่งเองนะครับคิดเองนะครับ ไม่รู้จะถูกใจหรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับ นะครับ หน้าบ้าน ดอก สวยมากเลยนะครับเนี่ย โอเคเนาะครับ ถ้าไม่ผ่านก็ใคร มีความคิดดีๆก็ แนะนำกันได้นะครับ แนะนำกันได้นะครับ
ถ่ายหน้าถนนด้วย
นี่นะครับ แต่หน้าถนนก็เป็นร้านค้านะครับ น้องมาร์คมิลลิมาร์ทครับ นี่เป็นลักษณะนะครับ
นี่อะทีหลัง
บ้านก็อยู่ ติดถนนติดทางช้างนะครับ
หาง่าย หาง่าย
ง่ายนะครับ
โรด
แฟนบอกว่า
คุยกับแฟนอีกแล้ว
มาที่ป้ายเลยนะครับ มาร์คมิลลิมาร์ทนะครับ นี่ก็ไปทางบ้านทรงแมวนะครับ ที่นี่อยู่
ติดถนนดำ
บ้านกระเตียวนะครับ ตรงนี้ก็ทางสามแท่งนะครับ
จะไปท่าตูม
ไปกระเตียวไป อโยะ ออกไปสนมไปท่าตูมไปสนมนะครับ ทางที่ก็ไปจอมพระ นี่ก็ พักผ่อนก็ มีนะครับกาแฟนะ นะครับกินน้ำอ้อย <laughs> ครับนะครับ
น้ำอ้อย
อันนี้ก็ จบแค่นี้นะครับ จบแล้วครับ